สวัสดีครับ
ค่ะตลาดปรับตัวลดลงอย่างแรงตอนนี้มองยังไงต่อคะ
ครับ ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าอยู่ที่แนวรับหลักๆพอดีนะครับ พรุ่งนี้นะครับ ถ้ายังไม่มีการปรับบวกขึ้นนะฮะ แล้วก็ยังเป็นภาพที่หลุด
ค่ะ
1450 อยู่เนี่ย อาจจะดูไม่ค่อยดีนะครับ พี่ม่อนก็ชะลอการลงทุนก่อนเลยนะครับ
ค่ะ
ถ้าใครยังไม่ได้ขายวันนี้นะครับ พรุ่งนี้รอดู ถ้าพรุ่งนี้มีแรงดีดขึ้นไปเหนือ 1450 ได้ ค่อยสบายใจหน่อยนะครับ แล้วก็ค่อยมาหาดูตัวหุ้นที่น่าจะลงมาเยอะๆ
ค่ะ
พื้นฐานดีๆนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าพรุ่งนี้ไม่มีแรงสู้นะครับ
ค่ะ
ในช่วงเช้าอาจจะลงไปสักประมาณ 20 จุดได้ อาจจะลงไปหาแนวรับถัดไปที่ 1420 นะครับ 1420 ครับ
1420ไปเจอตรงนั้นนะคะ อ๋อค่ะค่ะ
1420 นะฮะ อาจจะมีลงไปสัก 20 จุดนะครับพูดตรงๆนะครับถ้าพูดง่ายๆเลยนะฮะ
ค่ะค่ะ
ถ้ามาดูหุ้นนะครับ ตอนนี้คงไม่ต้องหาหุ้นซิ่งนะครับพี่ม่อน
ค่ะค่ะ
เอาซิ่งกันไม่ออกนะครับ
อือฮึ อือฮึ
<laughs> คงหาหุ้นที่ปลอดภัยดีกว่า
ค่ะค่ะ
นะครับ ตอนนี้เนี่ยตัวที่ปลอดภัยนะครับ ก็คงจะเป็นคู่หู ADVANC INTUCH
ค่ะค่ะค่ะ
นะครับ น่าจะเป็นตัวปลอดภัย 1 คือมีปันผล 2 คือเรื่องของ 4G นะครับ 3 คือตัว
อืม
DTAC งบมาไม่ค่อยดี
ค่ะ
DTAC งบไม่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจะมีเรื่องของเม็ดเงิน flow ที่ไหลเข้าไปที่ตัวคู่แข่งตัว
ค่ะ
Advance นั่นเองนะพูดง่ายๆ
อืม
เพราะนั้นก็น่าจะเป็นตัวที่ปลอดภัยหน่อยในช่วงนี้ ถ้าเกิดว่าใครที่มองไว้อยากจะสะสมนะครับ ตัว Advance เนี่ย ถ้าภาวะตลาดไม่เอื้อจริงๆนะครับ ไม่เอื้อจริงๆ
ค่ะ
อาจจะรอที่บริเวณ 244 จุดไอ้ 244 บาทนะครับ
อืม ค่ะ
244 นะครับ แต่ถ้าตลาดยังพอไหวอยู่นะครับ
244
ที่บริเวณ 247 นะครับ น่าจะรับอยู่นะครับ 247 ครับ
ค่ะ
แต่ถ้ารับไม่อยู่จริงๆก็มองที่บริเวณ 244 นะครับสำหรับตัว Advance
ค่ะ อือฮึ
สำหรับตัว InTouch นะครับสำหรับตัว InTouch อาจจะมองที่บริเวณ 80 บาท เป็นจุดรับหลักนะครับ
ค่ะ เท่าไหร่นะ
80 ฮะ
ค่ะค่ะ
ครับ ก็เอาเป็น 2 ตัวแล้วกันครับพี่ม่อนที่น่าจะปลอดภัยในช่วงนี้
ค่ะได้ค่ะ
ส่วนตัวอื่นๆเนี่ยต้องบอกว่ารอดูสถานการณ์ก่อนดีกว่าให้
อะฮะ ค่ะค่ะ
ภาวะตลาดนิ่งสักนิดนึงก่อนนะครับ
ค่ะอืมได้ค่ะมิ้ง
หลายๆตัวที่หลุดแนวรับสำคัญลงมา
อืมค่ะอะ
ครับ รอนิ่งก่อนครับ
จ้ะไม่มีอะไรขอบคุณนะ
<laughs> ครับ
<chuckles>